สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Enterprise Review by QuickServ นะครับ โดยพบกับผมนะครับผมพัฒน์ Product Manager นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวกันนะครับสำหรับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Tower นะครับตัวค่อนข้างลึกนิดหนึ่งนะครับในชื่อรุ่นนะครับ HP ML สามห้าศูนย์ อี Gen แปด นะครับซึ่งเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ใน Generation ใหม่ที่สุดนะครับของทาง HP นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับว่ามีพอร์ตนะครับให้เราได้ใช้งานทางด้านหน้าด้านหลังและภายในอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับจากทางด้านหน้านะครับ เราจะเห็นว่าก็เป็น plain plain เรียบๆนะครับเนื่องจากว่าเขามีตัว cover มี bezel ตรงนี้คุมมาอยู่นะครับเราสามารถที่จะเปิดนะครับเพื่อมาดูพอร์ตภายในได้นะครับอันนี้ต้องใช้กุญแจนะครับที่แถมมาให้ที่อยู่ด้านหลังนะครับโอเค ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเอากุญแจขันเปิดด้านหน้านะครับ ครับสำหรับด้านหน้านะครับหลังจากที่เราเปิดฝาเคสมาแล้วนะครับก็จะมีตัว ดี วี ดี ROM นะครับให้มาให้หนึ่งตัวนะครับเป็นแบบ ห้าจุดสองห้า นะครับด้านข้างนะครับถัดจาก ซี ROM นะครับตรงนี้จะเป็นป้าย label นะครับอันนี้ HP เขาดีไซน์ไว้นะครับซ่อนไว้นิดนึงตรงนี้เราสามารถที่จะดึงออกมานะครับเพื่อที่จะดูตัว ตัว serial number ได้ นะครับโอเคนะครับแล้วก็ใต้ตัว ซี ROM นะครับก็เป็นปุ่มเปิดปิด นะครับรวมไปถึงมี status สถานะของ LAN นะครับ System Health นะครับแล้วก็ปุ่ม ยู ไอ ดี นะครับ ยู ไอ ดี นี้หลายๆท่านน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับเรากดไว้เพื่อให้มันมีไฟโชว์ที่ด้านหน้าและด้านหลังเคสนะครับจะได้ป้องกันการเข้าใจผิดในการที่เราเข้าไป maintenance เครื่องนะครับแล้วก็มี ยู เอส บี นะครับมาให้เราอีกสามพอร์ตนะครับโดยรวมด้านหน้านะครับตัว panel ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่แค่บริเวณนี้นะครับส่วนที่อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับแล้วเขาจะสังเกตว่าเขาจะเขียนว่าบล็อกหนึ่งนะครับบล็อกสองแล้วก็บล็อกสามนะครับตรงนี้เหมือนกับเป็น enclosure ที่เรา สามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ นะครับถ้าเราใส่ฮาร์ดดิสก์ที่เป็นขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับหรือเราเรียกว่า แอล เอฟ เอฟ เนี่ยเราจะใส่ได้ทั้งหมดสิบแปดลูกนะครับก็คือหนึ่งบล็อกนะครับสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ทั้งหมดหกลูกนะครับอลองนับตรงนี้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเรามีทั้งหมดสามบล็อกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใส่ฮาร์ดดิสก์ที่เป็นขนาด สามจุดห้า นิ้วเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด สิบแปด ลูกนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตัวรุ่นนี้นะครับเราสามารถที่จะ convert หรือว่าเปลี่ยนตัว enclosure ด้านหน้าเนี่ยให้ใส่ฮาร์ดดิสก์ที่เป็นขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับหรือว่าตัว เอส เอฟ เอฟ นะครับซึ่งถ้าเรา convert เป็น สองจุดห้า นิ้วเมื่อไหร่นะครับเราสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ ลูก นะครับโอเคอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของด้านหน้าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับ สำหรับด้านหลังนะครับ เริ่มต้นจากด้านบนก็คือเป็น power supply นะครับ ตัว รุ่นนี้นะครับ เอ็ม แอล สามห้าศูนย์ อี Gen แปด ตัวนี้เนี่ย power supply เนี่ยเราสามารถเลือกได้ สอง แบบนะครับ แบบที่จะเป็นเป็น fix นะครับหรือว่าเป็น fix power หรือว่าจะเป็นตัว hot swap ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว power เองเนี่ยก็มีให้เราเลือกก็คือสองกำลังนะครับ ก็คือตัว สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ แล้วก็ เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับใช้งานแล้วก็ออปชันที่อยู่ภายในนะครับ ใต้ตัว power ลงมานะครับ ก็คือจะเป็นสล็อต พี ซี ไอ ที่เป็นแบบ full height นะครับ หรือว่าเป็นขนาดปกติ ตรงนี้จริงๆ รายละเอียดมีแสดงโชว์ไว้หมดแล้วนะครับ สังเกตดูนะฮะ จะมีบอกว่า interface แต่ละตัวเนี่ยเป็นแบบ เอ็กซ์ แปด นะครับ เอ็กซ์ สิบหก นะครับอ่า ก็เราสามารถที่จะเช็คตรงนี้นะครับเพื่อดู interface ได้เลยนะครับ ใต้นะครับตัว extension slot ลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวพอร์ต ยู เอส บี นะครับมี ยู เอส บี อีก สี่ พอร์ตเช่นเดียวกันด้านหลังนะครับ มีพอร์ต ไอ อาร์ โอ นะครับ พอร์ต ไอ อาร์ โอ ก็คือพอร์ต Management นะครับ มี วี จี เอ นะครับ สามารถต่อมอนิเตอร์ต่อจอได้ แล้วก็มีพอร์ต Serial นะครับ อาร์ เอส สองสามสอง นะครับรวมไปถึงก็คือมีพอร์ต LAN ที่เป็นแบบ Gigabit อีก สอง พอร์ตนะครับ ด้านหลังนะฮะมีปุ่ม ยู อี ดี ด้วย นะครับ เช่นเดียวกับด้านหน้านะครับ คือตรงนี้เขาจะโชว์ status ไฟเวลาเรากดปุ่มจากด้านหน้าแล้วนะครับ โอเค อันนี้คือโดยรวมของด้านหลัง เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ สำหรับภายในนะครับตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นพอร์ต SATA ที่เชื่อมกับ ซี ดี ROM นะครับ เราสามารถที่จะอัปเกรดนะครับช่องตรงนี้เนี่ยใส่เป็นพวกเทปไดรฟ์นะครับ หรือว่าเป็นพวก ดี วี ดี ที่เป็นขนาด ห้าจุดสองห้า นิ้วเพิ่มได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะเลือก device ประเภทไหนที่มาต่อพ่วงเพิ่มนะครับแล้วก็จะมีพัดลมนะครับ ด้านนี้สังเกตว่าจะมีหมายเลขบอกพัดลมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ โดย default ถ้าเราใส่ ซี พี ยู มาเบอร์เดียวนะครับ เราจะ config พัดลมมาให้ สอง ตัว นะครับ แต่ว่าถ้าเรามีการเพิ่ม ซี พี ยู แล้วเนี่ยทางเราจะ config ตัวพัดลมให้เป็น สี่ ตัว นะครับพัดลมตรงนี้เป็นแบบเป็นแบบ non hot swap นะครับ ต้องมีการปิดเครื่องก่อนก่อนที่จะถอดพัดลมตรงนี้ได้นะครับต่อมานะครับเรามาดูบนเมนบอร์ดนิดหนึ่ง นะครับ ซี พี ยู บนเครื่องตัวนี้นะครับจะเป็นในตระกูล อี ห้า หรือว่า อี ไฟว์ นะครับ อี ไฟว์ นะครับในในซีรีส์ สองพันสี่ นะครับก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวตัว เอ็ม แอล สามห้าศูนย์ พี นะครับ Gen แปด ไปแล้วครั้งหนึ่ง คราวนี้ตัวนี้เนี่ยโมเดลใกล้เคียงกันก็คือว่าเป็น เอ็ม แอล สามห้าศูนย์ แต่ว่าเปลี่ยนจาก P เป็น E นะครับ E ก็คือ Entry นะครับ P ก็คือในเรื่องของ Performance นะครับ Entry Server เนี่ยโอเค ซี พี ยู เราเป็น อี ไฟว์ Xeon ก็จริงนะครับ แต่ว่าในใน Family ของเขาเนี่ยเขาคือในตระกูล สองพันสี่ นะครับ ถ้าเป็นตัว สามห้าศูนย์ พี เนี่ยเขาจะเป็นในตระกูล สองพันหก นะครับ คือ performance จะลดลงมา นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายของตัว ราคาเครื่องก็จะถูกลงนะครับ โอเคนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็น อี ไฟว์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเมนบอร์ดเนี่ยก็ support การติดตั้ง ซี พี ยู นะครับ สอง ตัว นะครับอ่า ซี พี ยู แต่ละตัวนะครับก็จะมีสล็อตนะครับหรือว่าช่องใส่ อ่า memory มาให้ทั้งหมดนะครับอ่าสิบสองอ่าโทษทีฮะหกสล็อต นะครับหกสล็อตต่อหนึ่ง ซี พี ยู นะครับถ้าเราต้องการใส่ memory มากกว่าหกสล็อตนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มตัว ซี พี ยู เพิ่มนะครับเราไม่สามารถที่จะข้ามนะครับไปใส่ memory สล็อต ที่ไม่ได้อยู่ที่ฝั่งของ ซี พี ยู ตัวเองได้ นะครับอันนี้ลูกค้าบางท่านอาจจะ สับสนนิดนึงในการซื้อ Memory เอ๊ะเห็นว่าทำไมในเครื่องมี สิบสอง สล็อต ทำไมซื้อ Memory เกินสัก สิบ สล็อตมาใส่แล้วทำไมถึงเปิดเครื่องไม่ติดนะครับก็เนื่องจากว่าเราต้องมีตัว ซี พี ยู อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับเป็นตัว Control Memory นะครับ สำหรับ Memory นะครับ Maximum ที่เราจะ config ในเครื่องตัวนี้ได้เนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิกนะครับ Memory เนี่ยเป็นแบบ ดี ดี อาร์ สาม นะครับ อี ซี ซี นะครับเราจะเลือกใช้ Memory ที่เป็นแบบ UDIMM หรือว่า RDIMM ก็ได้ อันนี้เป็นสอง choice นะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการ config ที่เป็นแบบ full slot นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิกเนี่ยเราต้องใช้ Memory ที่เป็นแบบ RDIMM นะครับ RDIMM เท่านั้นนะครับรวมไปถึงบนเมนบอร์ดเนี่ยก็มีฟีเจอร์เรื่องการทำพวก Advanced อี ซี ซี นะครับเรื่องของ Mirror นะครับเรื่องของการทำ Spare Memory นะครับอันนี้เป็นต้นนะครับ ถัดจาก Memory มาก็จะเป็นสล็อตละนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาระบุมาแล้วว่าสล็อตเนี่ยมันจะมีแบบ เอ็กซ์ สิบหก กี่สล็อตนะครับ เอ็กซ์ แปด กี่สล็อตตรงนี้คือ เอ็กซ์ สิบหก สามสล็อตนะครับ เอ็กซ์ แปด นะครับสองสล็อตแล้วก็ เอ็กซ์ สี่ หนึ่งสล็อต นะครับโดยที่นะครับ สี่สล็อตแรกนะครับจะเป็นแบบ Gen สามนะครับแล้วก็สองสล็อตสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ Gen สองนะครับด้านข้างของสล็อตนะครับตรงนี้จะเป็น ในเรื่องของ cache นะครับ cache ที่เราอัปเกรดให้กับตัว controller ที่เขาทำหน้าที่ในการ control hard disk ในเรื่องของการทำ RAID นะครับซึ่งตัว Smart Array ที่ control hard disk ในเรื่องของการทำ RAID เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับปรับเปลี่ยนได้หลายรุ่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่ลงใน detail ว่าในเครื่องเนี่ยใส่ตัวไหนมาให้ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าลองลองคุยกับทางฝ่ายขายของเราดูนะครับว่ามี controller รุ่นไหนนะครับมี cache ขนาดเท่าไหร่นะครับให้เลือกใช้งานบ้าง นะครับโอเคฮะทั้งหมดก็เป็นนะครับในส่วนของภายในของ HP ProLiant เอ็ม แอล สามห้าศูนย์ อี Gen แปด ครับ นะครับสำหรับบทสรุปนะครับของ HP ProLiant นะครับ เอ็ม แอล สามห้าศูนย์ อี Gen แปด ตัวนี้นะครับก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นแบบ Tower นะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่เป็น Mainstream นะครับที่ราคาค่าตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกนะครับแล้วก็ Performance เนี่ยก็อาจจะ ถดถอยลงมานิดนึงนะครับถ้าเทียบกับตัวโมเดลที่เป็น สามห้าศูนย์ พี นะครับแต่ว่าก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับแล้วก็เหมาะกับกับการใช้งานที่เป็นแบบวางบนโต๊ะหรือว่าวางบน shelf นะครับเราไม่ได้ติดตั้งเข้าตู้ rack นะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจสินค้าตัวนี้นะครับก็สามารถสอบถามได้จากฝ่ายขายของเรานะครับที่เบอร์นะครับศูนย์ สอง สี่ เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปดถึงเก้านะครับต่อหนึ่งศูนย์แปดถึงหนึ่งหนึ่งสามนะครับแล้วเรามาพบกันนะครับในการรีวิวในสินค้าตัวต่อไปนะครับขอบคุณครับ